ครับ นี่ก็เป็นการนำเสนอนะครับ เรื่องของจาวปลวกเนาะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ที่สิเพาะเห็ดนะครับ เป็นจาวปลวกป่านะครับ แล้วก็จาวปลวกที่เฮ็ดฮังอยู่ใกล้ๆ บ้านของคนนะครับ บางคนก็ลุกล้ำเข้ามาอยู่ในเฮือนในซานคนนะครับเนาะ เป็นโพนที่อยู่ในเฮือนเนาะครับเนาะ ลักษณะของการแตกเป็นเชื้อรานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นโพนที่อยู่ในเฮือน เบิ่งติล่ะพี่น้อง ไอ้เม็ดขาวๆ น่ะคือสปอร์เด้ครับ พี่น้องเห็นบ่ สปอร์หลายแฮงเนาะครับเนาะ ปลวกกะโตคือกันนี่แหละครับพี่น้อง เป็นตัวแดงๆ นะครับเนาะ เม็ดนี่คือเม็ดของสปอร์นะครับ สปอร์ของเชื้อรา นี่ครับ เชื้อราหรือว่าสิเป็นเชื้อเห็ดให้เฮาเห็น นี่แหละครับ การเก็บเพิ่นก็สิเป็นจาวใหญ่ๆ แนวนี้ นี่คือจาวของเพิ่น นี่ส่วนนี้เพิ่นสิอยู่ข้างบนเนาะครับ เวลาเฮาไปเก็บนี่ ส่วนนี้สิอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างล่างสิเป็นส่วนนี้เนาะ นี่ เพิ่นงุ้มอยู่เนาะครับพี่น้อง นี่ก็เห็นเป็นเชื้อราเป็นจำนวนมากเนาะครับเนาะ นี่ครับ แนมเข้าไปเป็นสีขาวเลยครับพี่น้อง นี่คือเชื้อราที่เฮาเอามาจากป่าเนาะครับ ก็มื้อนี้ไปได้เห็ดซำมะปีมาครับพี่น้อง ก็สิมาเฮ็ดเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องฟัง นี่ครับ สำหรับที่พี่น้องเห็นอยู่อีกข้างหนึ่งนี่ก็เป็นโพนป่าอีกชนิดหนึ่งคือกันเนาะครับเนาะ พี่น้องสังเกตสีสิแตกต่างกันเนาะครับ จำนวนการเกิดสปอร์นะครับ เป็นโพนขนาดใหญ่ ด้านซ้ายมือนี่ ที่บ่าวศักดิ์ศรีชี้เอามือเห็นนิ้วอยู่นี่เนาะ เป็นปลวกป่า เป็นจอมปลวกขนาดใหญ่ครับ สูงประมาณ 2 เมตรเนาะครับเนาะ ก็สิมีจำนวนของสปอร์เห็ดค่อนข้างน้อยในอุณหภูมิที่ส่ำกันนะครับ ตัวนี้สิแตกเชื้อเห็ดได้ดีกว่านะครับ เชื้อเห็ดแตกดีกว่า เก็บไปหลายเทื่อแล้วก็ มันก็มีสร้างมาเรื่อยๆ เด้ครับพี่น้อง มันเข้ามาในเฮือนของบ่าวศักดิ์ศรีนี่ ตัวนี้เนาะครับเนาะ ขึ้นมาในปูนแตกเนาะครับเนาะ นี่ก็ให้พี่น้องให้ได้เบิ่งเป็นความรู้นะครับ ในการเฮ็ดเห็ดว่าเฮาจะต้องเอาส่ำใดมาเฮ็ดเนาะครับเนาะ ถ้าได้แนวนี้ก็คือโก้ปันหานนะครับพี่น้องนี่ โอ้ มือคือสั่นแท้ละมือนี่ นี่ครับ ถ้าได้แนวนี้ เชื้อเห็ดออกมาแนวนี้เนาะครับ เวลาเฮาเอาไปเพาะเห็ดนะครับ มันก็สิออกเป็นเชื้อราขาวง่ายเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีเชื้อราขาวค่อนข้างหลาย นี่ครับ เพิ่นเป็นโพนเดียวกัน ตัวนี้เป็นโพนเดียวกันนะครับ แนมเบิ่งก็สิสีแตกต่างกันเนาะครับ ตัวนี้น่าสิเป็น ถ้ามันออกเห็ดน่าสิเห็ดใหญ่ๆ เห็ดดอกใหญ่ๆ นะครับ เพราะว่าเชื้อราของเพิ่น เพิ่นแตกเป็นตุ่มใหญ่ๆ ถึงเพิ่นสิบ่หลาย แต่ว่าเพิ่นแตกตุ่มใหญ่เนาะ นี่ครับ มีโตปลวกมาให้เฮาเห็นพร้อม เพิ่นสิเป็นปลวกคล้ายๆ กับปลวกหัวหลวงเนาะครับเนาะ แต่ว่าปลวกหัวหลวงปกติสิตัวสีดำนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นคล้ายๆ กับปลวกหัวหลวงครับพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นตัวสีแดงเนาะ นี่สีแดงกับตัวใหญ่นะครับ ขนาดหัวไม้ขีดเลยเนาะครับเนาะ สำหรับปลวกที่ให้ นี่ครับ สำหรับปลวกตัวที่เพิ่นให้เชื้อราหลายๆ นี่เพิ่นก็สิตัวน้อยกว่านะครับ หรือว่าเป็นปลวกออกเห็ดปลวกฟาน เห็ดปลวกไฟนะครับ ตัวนี้ครับ แต่ปลวกตัวนี้นะบ่ได้ให้เห็ดเด้นี่ครับ บ่ได้ให้เห็ด แต่ว่าเฮาต้องการจาวเพิ่นซื่อๆ เนาะครับ จาวกับเชื้อราที่เพิ่นมีเนาะครับเนาะ นี่แม่เพิ่นออกมาให้เห็นแล้วครับพี่น้องครับ ครับ มุดเข้าไปละอายกล้องซะแม่ละมัน นี่เนาะครับเนาะ ความแตกต่างเนาะครับเนาะ ถ้าให้เอาไปเพาะก็นี่แล้วครับ โพนตัวนี้แล้วสิให้เห็ดที่เป็นเชื้อราได้ไวเนาะครับ นี่โพนตัวนี้ครับ ตัวบ่าวศักดิ์ศรีซี้ในขณะนี้ครับ สิให้เชื้อราได้ไวนะครับ แต่ว่าตัวนี้อาจจะแตกช้าแน่ เพราะเฮาก็บ่ทันเคยเอามาเพาะคือกัน ลักษณะสีเพิ่นสิเป็นสีน้ำตาลเข้มเนาะครับเนาะ ก็บ่ทันเคยเอามาเพาะ ก็เดี๋ยวเอามาเพาะให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่ครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของเพิ่น นี่ครับ เพิ่นสิเป็นแนวนี้เนาะ นี่ครับ ลักษณะจาวเพิ่นก็สิบ่แม่นจาวใหญ่เด้ ตัวนั้นฝั่งนั้นสิเป็นจาวใหญ่เป็นแผงเดียวกัน ตัวนี้ก็สิเป็นจาวขนาดย่อยๆ นะครับ เป็นอุจุอิจินี่ครับ นี่เป็นแนวนี้หลายๆ จอ เป็นจาวขนาดที่แบบว่ามีความหนาเนาะ มีความหนา มันก็มีหลายขนาดนะครับ นี่ ขนาดมีหลายแฮง เท่าที่เห็นอยู่ในนี่ก็บ่มีตัวใดที่มีเชื้อราหลายจักโตเนาะ มีแต่ตัวที่มีเชื้อราหน่อยๆ นี่ครับ สำหรับโพนปลวกเดียวกันนี่เชื้อราสิออกมาประมาณเดียวกัน ดังนั้นถ้าเฮาสิเพาะเห็ดนะครับ ก็สมควรที่สิเอา คือลักษณะถ้าเฮาเห็น ถ้าเฮาไป ถ้าเฮาได้แนวนี้มา เฮาอาจจะใช้เวลาในการหมัก ในการเอามาควบแน่นไว้ให้เพิ่นแตกเป็นเชื้อรา น่าสิใช้เวลาประมาณ 3 ถึง 4 มื้อครับ แต่ว่าเท่าที่พี่น้องเห็นฝั่งนั้นอาจสิใช้เวลาแค่ 2 มื้อก็สิเต็มโถนะครับ ก็สิมีเชื้อราเป็นจำนวนมากนะครับ เฮาก็สามารถเอาไปเพาะเห็ดได้เลย ตัวนี้อาจสิใช้ 4 ถึง 5 มื้อพุ้นละ 3 มื้ออาจจะบ่สำเร็จนะครับ อาจจะเป็น 4 ถึง 5 มื้อนี่ เพราะว่าเชื้อราเพิ่นบ่ค่อยมีแฮง นี่ครับ เห็นเป็นเม็ดบ่ เป็นเม็ดนี่คือห่างกันแฮงเนาะครับ จำนวนเชื้อรานี่ห่างแฮง แต่เฮาก็สิลองเอามาให้เพาะให้พี่น้องเบิ่งอีก 2-3 มื้อนะครับ ก็สิได้มาพ้อกันว่า สรุปแล้วเชื้อราที่ออกจากจาวปลวกสีดำๆ แนวนี้นะครับ เพิ่นสิมีประสิทธิภาพส่ำใดนะครับ เพราะว่าโดยปกติการเพาะเห็ดน่ะ บ่แม่นว่ามันสิออกแต่เห็ดปวกเด้ครับ เฮาเอาเชื้อราเพิ่นซื่อๆ เฮาเอาเชื้อราจากปลวกเนาะครับ ผู้ลางคนบ่มีเวลานะครับพี่น้อง ผู้บ่มีเวลาอาจสิซื้อจาวปลวกมาได้นะครับ ซึ่งมีขายอยู่ในช้อปปี้ ลาซาด้า เรื่องของประสิทธิภาพนั้นผมบ่ฮู้ บ่ฮู้ครับว่าเพิ่นมีประสิทธิภาพส่ำใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าโดยเรื่องของ ด้วยเรื่องของว่าเพิ่นมีขายบ่มี แต่ว่าถ้าเอามาสมทบกัน สมมุติว่าเฮามีจาวปลวกอยู่แล้ว เฮาก็สั่งของเพิ่นเข้ามาสมทบจั่งซี้ มันก็สิเพิ่มปริมาณเชื้อราได้มากขึ้นนั่นนะครับ มันเป็นแนวดีนั่นล่ะครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าตัวนั้นมันเสียเงิน ตัวนี้มันบ่เสียเงินซื่อๆ ครับ ไอ้จาวปลวกนี่มันบ่เสียเงินนะครับ เสียแฮง แบกบักจกไปซื่อๆ ครับ ก็สามารถได้จาวปลวกมาละ นี่ก็คือจาวปลวกที่เฮามากองให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เชื้อราบ่ค่อยมี แต่ว่าก็สิเพาะให้พี่น้องเบิ่งอีก 2-3 มื้อก็ได้ฮู้กันดอกครับ ว่าเวลาเอามาควบแน่นตัวใดสิดีกว่ากันเนาะครับ ก็สิควบรวมกันนะครับ เพราะว่าจำเป็นล่ะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัวมีเชื้อรานี่เพิ่นได้มาน้อยเดียวนะครับเนาะ สำหรับตัวมีเชื้อราก็ได้มาบ่หลายนะครับ นี่ ได้มาบ่หลายนะครับ เพราะว่าได้เอาไปเพาะเห็ดหลายครั้งแล้วเนาะครับ เพิ่นเชื้อรารอบนี้เพิ่นก็เลยเหลือบ่หลาย ตัวบ่ค่อยมีเชื้อรานี่จำเป็นสิต้องเฮ็ดหลายขึ้นเนาะครับ นี่เฮาก็ได้มาประมาณ นี่ครับ เป็นใส่ถังสีมาเนาะครับ หลายเติบนะครับ ขุดน้อยเดียวหนึ่งคือกันล่ะครับ เพราะว่าเฮาสิเอามาใส่ให้พี่น้องเห็นว่าการใส่เฮานี่ต้องใส่หลายปานใดมันจั่งสิเป็นเนาะครับเนาะ นี่ก็วิธีการ ปลวกชนิดนี้เพิ่นกัดเจ็บเด้ นี่เห็นโตเพิ่นออกมาแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ บ่าวศักดิ์ศรีให้เบิ่งครับ เอา ตกอีกแล้ว นี่แหละครับ คือโตของเพิ่นหัวใหญ่นี่มันสิกัดเจ็บแฮงนะครับ กัดนี่เจ็บเลย นี่ เพิ่นกัดกันเอง เอา ขึ้นมาให้กล้องเห็นบ่เนาะ นี่ครับ นี่คือลักษณะปลวกของเพิ่นสิเป็นลักษณะโตแนวนี้ นี่เพิ่นกำลังกัดกินกันอยู่ เพิ่นตกใจบ่ครับ เพิ่นกัดกินกัน ปกติเพิ่นก็สิบ่กัดกินกันเนาะครับเนาะ ก็น่าสิเป็นการตกใจนั่นล่ะครับ กินกัน นี่ครับ นี่เป็นลักษณะของปลวก แล้วก็ลักษณะของเชื้อรานะครับ เอามาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดสิไปขุดจาวปลวกเนาะครับ ก็มุ่นกว่านี้ก็ได้ จริงๆ อะ มันบ่ได้สาระอยู่ที่ว่ามันมุ่นหรือมันมาเป็นแผ่นเด้อครับพี่น้อง สาระมันอยู่ที่ว่าเฮาได้จาวปลวกมาเพื่อเป็นสารตั้งต้นในการเฮ็ดเห็ดเฮาซื่อๆ เนาะครับเนาะ สารตั้งต้นในการเฮ็ดเห็ด บ่ได้มีเนื้อหาสาระอิหยังหรอกครับ ในเรื่องของว่ามุ่นหรือว่าบ่มุ่น ผมก็สิเฮ็ดให้มันมุ่นบางส่วน แล้วก็สิเฮ็ดไว้เป็นก้อนบางส่วนนะครับ ผมก็สิควบแน่นโดยการเอาใส่ถังตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่ ควบแน่นโดยการเอาใส่ถังตัวนี้ แล้วก็ปิดฝาด้วยภาชนะที่เป็นฝามันก็ได้ครับ แต่ว่าฝามันทึบแสงก็บ่อยากปานใดนะครับ ก็เอาตัวที่มันโปร่งแสงคือจั่งเป็นพลาสติกสีขาวจั่งซี้นะครับ ที่เฮาสิหาได้จาก เป็นพลาสติก 12 คูณ 20 หรือว่าเป็นถุงพลาสติกอิหยังก็ได้เนาะครับเนาะ เฮาสามารถเอามาใส่ได้เนาะ นี่ก็คือตัวที่อยากเป็นตัวอย่างให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับจาวปลวกมื้อนี้เนาะครับ เดี๋ยว 3-4 มื้อเฮามาพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับ